สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับอโรคาวาไรตี้รายการเพื่อการส่งเสริมการดูแลสุขภาพของคุณก่อนป่วยค่ะ ภูมิแพ้เป็นโรคเรื้อรังที่ยากจะรักษาให้หายขาดได้ ถ้าไม่อยากให้อาการกำเริบ ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะมีตัวช่วยอะไรในการรับมือกับอาการภูมิแพ้บ้าง ไปฟังประสบการณ์ตรงจากแขกรับเชิญของเรา ที่เคยทรมานกับอาการภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจ แต่วันนี้อาการดังกล่าวหายเป็นปลิดทิ้ง ตัวช่วยสำคัญนั้นคืออะไร คุณฟ้าอรุณรุ่ง พร้อมเผยรายละเอียดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าซ่อนกลิ่น
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณป้าถึงที่บ้านนะคะบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย
จ้า
นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า หัวหินนะเราถ้าหากว่าพูดถึงอำเภอหัวหินปุ๊บเนี่ยเราจะนึกถึงหาดทรายแล้วก็ทะเลนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศ
นี่มาในป่า
โอ้ ไม่ละค่ะไม่ละค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติดีๆ เหมาะสำหรับการที่เรามา หายใจเข้าลึกๆนะคะเป็นการพักปอดด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า คุณป้าจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของภูมิแพ้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คืออาการมันมียังไงบ้างคะ
มันตอนแรกที่ขายของก็คือก็ไอแล้วก็หอบแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วหัวเข่าเนี่ยมันจะปวดมากพอเดินนะต้องยกก็ยกก็ยกแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่ดีขึ้น มันก็ยังมีแต่หอบไม่หอบแล้วก็มีไอ้พวกไอพวกเนี้ยพอไปโดนฝุ่นมาก็ไอมั่งแบบเนี้ย
ค่ะ ก็คือแล้วรู้จักกับน้ำเห็ดได้ยังไงคะ
ฟังวิทยุ <laughs> จ้ะ
ฟังวิทยุ <laughs> คือฟังแล้วเราเชื่อเขาเลยเหรอคะ ตามแบบคำโฆษณาอย่างนี้เหรอคะ
ก็ ที่เขาโฆษณานะมันเหมือนกับโลกเราทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
มันเหมือนเป็นเหมือนเป็นปวดหัวเข่าปวดข้อเข่าเสื่อมภูมิแพ้อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เลยก็บอกลูกลูกเขาก็มาฟังเขาก็โทรสั่งเลย
โอ้ ไม่คิดเหรอคะว่าอุ๊ยเขาไปเอาใครมาพูดก็ได้
<chuckles> ไม่รู้สิแต่ว่าโทรสั่งเลยแหละลูกสาวโทรสั่งให้ก็นอนรู้สึกว่านอนนะมันสบายแบบว่ามันไม่เมื่อยไม่อะไรเช้าๆก็ลุกสบาย
ค่ะ
บางครั้งที่ขี้เกียจกินก็ไม่กินถ้ากินก็กิน <chuckles> ถ้ากิน
<laughs> แบบว่าเห็นว่าแบบร่างกายเริ่มสบายแล้วใช่ไหมคะ
จ้าจ้า จ้า
แต่ช่วงแรกๆที่ว่ามีอาการเจ็บเข่ามีอาการภูมิแพ้ กินไปสักกี่ขวดนะคะ อาการถึงจะบรรเทา
มัน 4 ขวดได้มั้งแต่ว่าเราเป็นมากอะขาเนี้ย
ค่ะ
พอลุกเราจะต้องเท้าขาขึ้นมาเลยถ้านั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้นี่ขัดสมาธิได้ว่าเพียบได้
ค่ะ เมื่อก่อนนี้โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะแล้วเวลานั่งนั่งยังไง
ไม่ได้
คือต้องนั่งนั่งกับเก้าอี้
นั่งเก้าอี้สูง
ค่ะแล้วเวลาขึ้นก็ต้องยันด้วยใช่ไหมคะ
ๆยันด้วยจ้ะ
โอ้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็น
สบายขัดสมาธิพับเพียบทำงานได้ทั่ววันทั้งวัน <chuckles> นั่งขัดสมาธิทำหน้าบ้านเนี่ย
นั่งสบายเลย แล้วก็อาการภูมิแพ้
ก่อนไปนะ ค่ะภูมิแพ้มันก็ยังมีมั่งถ้าเราไม่ออกไปโดนฝุ่นก็ไม่เป็นไรก็มีพอร้อนแล้วเราจะหอบแบบเนี้ย
ค่ะ แต่ก็เป็นช่วงระยะ4 ขวดแรกเหมือนกันที่อาการเราดีขึ้น
ฉันเป็นมานานแล้วภูมิแพ้เนี่ยเป็นมานานแล้ว
ค่ะ แล้วนอกจากอาการดีขึ้นก็คืออย่างที่บอกว่านอนหลับสบาย
สบาย
ตื่นขึ้นมาก็สดชื่น
ทำอะไรก็ได้ทำได้
อารมณ์ดีขึ้นด้วย
จ้ะ ใจเย็น
<laughs> อย่างนี้คุ้มค่าไหมคะ
คุ้มจ้ะ
เนาะแล้วก็ทำให้ฟ้ารุ่นรุ่งรู้สึกได้เลยนะคะว่าคุณลูกรักคุณแม่มากๆด้วย
ใช่
นะคุณลูกแบบไม่คิดอะไรมากเลยคุณแม่กินดีให้คุณแม่ดื่มได้เต็มที่เลย
จ้ะ จ้ะ
นะคะแล้วก็คุณแม่มีความสุขเท่านั้นเอง
จ้ะ
สุขกายและก็สุขใจเท่านั้นเองคือสิ่งที่ลูกต้องการนะคะ
จ้ะ
ซึ่งฟ้ารุ่นรุ่งเองก็อยากจะมีความสุขเช่นนั้นด้วยเหมือนกันก็เลยเตรียมของฝากนะคะเป็นของขวัญมามอบให้ด้วยนะคะ ด้วยน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะเป็นของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับคุณป้าซ่อนกลิ่นนะคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ถึงแม้บางครั้งการทำงานอาจจะนำพาโรคภัยไข้เจ็บมาสู่ชีวิตเราบ้าง แต่ถ้าเรารู้จักดูแลสุขภาพ สรรหาสิ่งดีๆ มาเติมเต็มความสมดุลให้กับร่างกาย อย่างต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของสุขภาพที่ดีได้ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ